เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
มีปั๊มน้ำขายไหม
มี จะเอาแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาแบบดีๆมาเลย
จะเอาแบบสแตนเลสหรือแบบพลาสติก
เอาแบบสแตนเลสมาเลย
เอาแบบสายไฟสั้นหรือสายไฟยาว
เอายาวๆมาเลย
เอาแบบสูบน้ำได้10,000 ลิตรหรือว่า4,000 ลิตร
เอา10,000 ลิตรมาเลยทีเดียวเลย
รอแป๊บ
เออ
หมด
แล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาไอ้หนวดถามอะไรเยอะแยะมันเสียเวลามีอะไรก็เอามา
มีแต่สปริงเกอร์ 360 องศาเอาไหม
เอามา
แล้วจะเอาแบบฐานเล็กหรือฐานใหญ่ดีล่ะ
ฐานเล็กฐานใหญ่เอามาวางกันให้หมดเลยเอาสายยางมาด้วยเดี๋ยวกูเลือกเอง
เราจะเอาสายยางขนาดไหนล่ะ
เอาสายยางเล็กเอามาเหอะที่ใส่กับสปริงเกอร์ได้อะเอามา